เมืองสิเรียม เมืองแห่งแม่น้ำและความรัก รู้ไหมครับ เมืองหนึ่งในเมียนมาชื่อว่าสิเรียม หรือที่คนพม่าเรียกว่า ตันละยีน เมืองเล็กๆ ริมแม่น้ำย่างกุ้ง ที่เต็มไปด้วยกลิ่นชา ดอกจำปา และเสียงคลื่นที่ไม่เคยเงียบ ที่นี่มีเจดีย์เยลยาพญา เจดีย์กลางน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ ตำนานเล่าว่า หากใครขอพรด้วยใจบริสุทธิ์ จะสมหวังในความรัก หลายคนมาสิเรียมเพื่อท่องเที่ยว แต่บางคนกลับมาที่นี่ เพื่อค้นหาหัวใจของตัวเอง เหมือนพามไกด์หนุ่มชาวไทย ที่ได้พบเมียเม สาวพม่าตาแขกในเมืองนี้ จากการพบกันริมฝั่งน้ำกลายเป็นความรักที่แม่น้ำไม่อาจพัดผ่าน สิเรียมไม่ใช่แค่เมืองท่าเก่า แต่คือเมืองที่สอนให้เราเข้าใจว่า ความรักแท้ไม่ต้องเดินทางไกล แค่กล้าอยู่ในที่ที่หัวใจเรียกว่าบ้าน